สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP พิเศษนะครับ ขอตัวเลขนำโชคพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาเจ้าที่แรงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับเชฟอยู่ที่พ่อปู่ศรีสุโธเจ้าที่แรงนะครับ ก็มีพ่อปู่แม่ย่านะครับวันนี้ก็มาขอตัวเลขนำโชคนะครับนำไข่มาแก้บนด้วยนะครับแล้วก็มาถวายขอต่องวดกับพ่อปู่นะครับเอาละครับขออนุญาตทำพิธีนะครับเพื่อนๆ FC ทางบ้านก็สามารถร่วมตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันได้นะครับเอาละครับก็เรียบร้อยนะครับ เชฟบอกกล่าวพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าที่แรงนะครับพ่อปู่กับเจ้าย่านะครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับงวดนี้ ขอรัฐบาลไทยด้วยแล้วก็จะมีลาวพัฒนาด้วยนะครับ วันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 12 นะครับพรุ่งนี้วันที่ 12 ก็จะมีลาวพัฒนาด้วยนะครับวันนี้มาเชฟมาวันที่ 11 นะครับก็ยังไงก็ขอลาวพัฒนาไปด้วยเลยนะครับ จะได้ลุ้นลาวพัฒนาก่อนที่จะไปรัฐบาลไทยนะครับเอาละครับเชฟก็จุดเลขธูปเสี่ยงทายนะครับของลาวพัฒนา1แท่ง แล้วก็ของรัฐบาลไทยจะเป็น2แท่งนะครับ คือ2ตัวล่าง1แท่งนะครับแล้วก็จะมี3ตัวบนอีก1แท่งนะครับ อันนี้นะครับ3ตัวบนจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วน2ตัวล่างจะอยู่ตรงกลางนะครับ สีเขียวนะครับ เชฟก็จะใช้เลขธูปปู่นาคานะครับ เลขธูปปู่นาคานะครับ แล้วก็ของเชฟที่พารวยเนี่ยจะเป็นลาวพัฒนานะครับพรุ่งนี้นะครับลาวพัฒนาวันที่ของงวดวันที่10 12นะครับ เลขฝาเครื่องดื่มที่นำมาถวายพ่อปู่นะครับโอ้เลขค่อนข้างสวยนะครับ เลขค่อนข้างสวยนะครับ698นะครับ ข้างในฝา698นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยไปลุ้นเป็นลาวก่อนได้นะครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่มานี่ก็ เลขด้านในเนี่ยนะครับ ออกลาวบ่อยนะครับ สำหรับเลขด้านในงวดนี้นี่5453นะครับ ลงท้ายด้วย5453นะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับ15453นะครับ15453นะครับ ส่วนข้างในฝาก็698นะครับเลขค่อนข้าง ตรงใจทีเดียวนะครับ698นี่นะครับให้ดูชัดๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเชฟเสี่ยงทาย CMC ด้วยเพราะว่าช่วงหลังๆนะครับ เวลามาหาพ่อปู่กับแม่ย่านะครับ เลข CMC เข้าบ่อยนะครับเลข CMC เข้าบ่อย เอาละครับก็มาลุ้นไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ เดี๋ยว ระหว่างนี้นะครับรอเลขธูปเสี่ยงทายก็จะ ลุ้นเสี่ยง CMC ไปด้วยนะครับ CMC พ่อปู่แม่ย่านี่แม่นนะครับ เอาละครับหมายเลขที่1สำหรับ CMC เสี่ยงทายนะครับ เอาได้หมายเลข0นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆได้หมายเลข0นะครับ หมายเลข0สำหรับ CMC เสี่ยงทาย พ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาเจ้าที่แรงนะครับ เอาละครับเสี่ยงทายครั้งที่2นะครับอ้าวได้เลข0อีกแล้วนะครับ ได้เลข0 2แท่งเลย นะครับอ้าวเดี๋ยวขอลุ้นอีก1ตัวแล้วกันนะครับ ขอลุ้นอีก1ตัวว่าจะเป็นหมายเลขอะไรนะครับ อ้าว มาพร้อมกัน2เลย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ หล่นพร้อมในครั้งที่3นะครับหล่นพร้อมกัน2หมายเลขเลยนะครับก็คือหมายเลข9กับหมายเลข3นะครับ โอ้แบบนี้ถ้าจับ0ใส่ก็093 903 309แล้วครับ390แล้วครับแบบนี้ นะครับโอ้น่าจะตรงใจหลายท่านอยู่นะ เนี่ยนะครับให้ดูชัดๆนะครับ093 390นะครับ903นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันต่อนะครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับโอ้จริงๆเลข 9เนี่ยตรงกันกับเลขฝานะ ฮะ9เลขฝาก็69โอ้โหเนี่ยครับ6มา2อันเลย6มา2เลยคือ2ตัวล่างก็คืออยู่ตรงกลางนะครับ ก็เป็น6นะครับส่วน3ตัวบนนี่ก็เป็น6 3ตัวบนก็จะสีแดงนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือทางหน้าจอนี่ที่มีเลข4ก่อนเนี่ยก็จะเป็นลาวพัฒนานะครับ โอ้โหลาวก็มา4 6เอาแล้วครับ6มา3 6มา3แท่งเลย นะครับ มาทั้งลาวรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยก็2ตัวบน3ตัวล่าง ก็ขึ้นต้นด้วย6ตัวที่2ของ3ตัวบน เหมือนคล้ายๆจะเป็น8หรือ9หรือเปล่าครับแบบนี้ ถ้าเป็น8หรือ9เนี่ยก็จะตรงกับเลขข้างในฝานะครับเนี่ยที่เป็น698นะครับเอาละครับน่าสนใจนะครับ69หรือ68เนี่ยก็จะตรงเลยนะครับก็ถือว่าตรงเลขฝานะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ โอ้ย69นะครับ69ก็ตรงเลยนะครับเนี่ยลุ้นตัวสุดท้ายว่าเป็น8หรือเปล่านะครับ ลุ้นว่าตัวสุดท้ายเป็น8หรือเปล่าถ้า8ก็คือตรง3ตัวเลขฝาเครื่องดื่มเลยนะครับ เลขฝาเครื่องดื่มที่นำมาถวายพ่อปู่นะครับ ส่วน2ตัวล่างก็กำลังจะมานะครับ6อะไรเอ่ย6อะไรเอ่ย แบบนี้ถ้าไม่62ก็63นะครับ มาดูว่าจะเป็น62หรือ63นะสำหรับ2ตัวล่างนะครับโอ้ส่วนลาวก็462นะครับ ลาวก็462นะครับ ตัวสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับเห็นหัวแวบๆมาแล้วโอ้โห8หรือเปล่าครับ8หรือเปล่านะครับเนี่ย698นี่จะตรงกับเลขฝา3ตัวตรงๆเลยนะครับ โอ้เอาละครับได้ลุ้นแล้วครับ8หรือเปล่า โอ้เลข0นะครับ เลข0ก็ไปตรงกับ CMC นะครับเพราะว่า CMC เขย่าได้390 903นะครับ เอาละครับตัวเลข สำหรับรัฐบาลไทยมาครบแล้วนะครับ2ตัวล่างเนี่ยเป็น6226นะครับ ส่วน3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1หรือว่า N3 นะครับ690096นะครับ แหมก็ลุ้นอยู่ว่า8จะมาหรือเปล่านะครับ ส่วนลาวพัฒนาก็ครบแล้วเหมือนกันนะครับ ลาวพัฒนา4 6 2 5 5 2 6 4นะครับ เอาละครับ ตัวเลขครบแล้วนะครับทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนานะครับ ก็มาลุ้นรับโชคปังๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับให้ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนา4625นะครับ4625 4925นะครับ ส่วนรัฐบาลไทยเนี่ย2629 2629นี่2ตัวล่างนะครับ นะส่วน3ตัวบนนะครับเป็น690นะครับโอ้เนี่ยครับ390สำหรับ CMC ก็ถือว่ามาตรงกันเลยนะครับ นี่ครับ69ก็มาตรงกับเลขฝานะครับ เอาละครับฝากไว้นะครับพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาเจ้าที่แรงก็หวังว่างวดนี้พ่อปู่กับเจ้าย่าจะเมตตาเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ